สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์นะครับทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับเจอผมนะครับมีรถเข้าใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ มารีวิวในส่วนของรถแบรนด์นิสสันนะครับเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีเลยในส่วนของรถกระบะของทางร้านนะครับคันนี้ครับเพิ่งเข้าเข้ามานะเพิ่งมาเลยนะครับเป็น Nissan Navara นะครับ Open Cab สองจุดห้า อี ปี สิบเก้า นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual มาพร้อมเลขไมล์ใช้แล้วแค่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับสีดำนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดร้อนๆรถสภาพเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับคันนี้ก็ราคานะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับคันนี้ รถปี สิบเก้า นะครับไมล์ใช้น้อย นะครับเฉลี่ยมาก็ไม่ไม่เยอะเลยนะครับคันนี้สีดำนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับ Nissan Navara ตัวสเปคนี้นะครับให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างติดต่อของโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามานะครับ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าคันนี้รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็เป็นตัว สองจุดห้า อี นะครับ Open Cab นะครับ ไฟหน้านะครับก็คือพวกโฉมของเขาจะคล้ายๆของตัว Black Edition นะฮะแต่แตกต่างกันตรงที่ตัวรายละเอียดตัวไฟตัวกระจังเท่านั้นเองนะกระจังกระจังโครเมียมนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ กันชนสีเดียวกับตัวรถแต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมานะอันนี้ก็แต่ว่าเป็น part เดิมของตัวรถมานะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราจะเห็นรายละเอียดเดิมๆเลยอย่างตัวโคมไฟไฟหน้านี่ก็คือ part เดิมนะมันจะมีความหมองเล็กน้อยนะครับกันชนหน้านะครับก็ไม่มีเบียดไม่มีอะไรมานะมีแค่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปปรับสภาพไปไขทีนึงนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวกระจกบานหน้าอันนี้เป็น part จากนิสสันนะครับออกจากโรงงานเลย นะครับ part จากนิสสันนะ อ่าแล้วก็กระจกข้างนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวนี่แปะอยู่ตรงแก้มทั้งสองด้านนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อคันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมานะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับ ล้อขอบสิบแปดแล้วก็ยางนี่รู้สึกว่าจะเป็นปีหนึ่งเก้านะ อ่ายางปีหนึ่งเก้า เป็นยางของคิโตะ นะครับนี่แม็กยางนะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ช่วงล่างละเอียดช่วงล่างก็คือมันไม่มีสนิมนะครับรถไม่ได้จอดแช่น้ำจมน้ำมานะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้อ่ะดูกันต่อรายละเอียดนะครับ กระจกก็ยังเป็น part เดิมนะกระจก part เดิมแล้วก็คันนี้มันจะเป็นตัว Open Cab นะครับมันเป็น cab เปิดได้นั่นเองนะนี่ กว้างๆเลย นะครับค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ส่วนมาดูกันนะครับส่วนของตัวประตูรายละเอียดนะครับโครงสร้างประตูนี้เดิมเลยนะ แผงประตูด้านในนะครับเป็นพลาสติกชิ้นงานพลาสติกสลับกับตัว หนังมันเป็นผ้าเหมือนเหมือนสักหลาดนะนิ่มๆนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราต้องไปไปฟอกไปฟอกไปขัดนะครับมันมีรอยเลอะมาแล้วก็พวกตัวรายละเอียดตัวคอนโซลนะครับ อันนี้คอนโซลได้เป็นสีเทานะครับ วางแก้วนงวางแก้วน้ำได้นะ มีเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี วิทยุนะครับแอร์ manual นะครับเกียร์ manual หก speed นะคันนี้พวกรายละเอียดต่างๆดูอย่างพวกตัวคอนโซลเกียร์อะไรพวกนี้วางแก้วนงแก้วน้ำมันก็มีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราไปสปานะมันไม่ได้มีแบบชำรุงชำรุดอะไรไม่มี นะมีที่เก็บของนะครับเออตะมุตะมิดีนะ แต่ชอบเนี่ยชอบความที่มันเป็นเป็นอย่างเงี้ย นะ เออมันมันไม่ได้เป็นพลาสติกอะก้องแก้งก้องแก้งอะนะ สภาพสมบูรณ์นะแล้วก็เบาะคันนี้รู้สึกว่าจะไปไปหุ้มปอกมาเพราะว่าเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าเห็นไหม แต่เขาไปหุ้มลาย เอ็น พี สามร้อย Navara มานะไม่เอาก็ถอดออกได้ นะครับนี่เขาไปหุ้มมาเฉยๆนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเบาะด้านหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับเบาะหน้าคือสีเบจนะครับตัวพนักพิงเป็นผ้านะแต่ว่าเขาหุ้มเขาหุ้มไว้นี่ไว้หุ้มพลาสติกไว้นะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก นะรายละเอียดดีนะจริงๆเดี๋ยวเราไปขัดสปาอีกทีนึงนะครับแล้วก็เพดงเพดานคันนี้ไม่มีคราบยันเลยนะไม่มีไม่มีสะอาดสะอาด นะครับ อ่าแล้วที่สำคัญนี่ลืมบอกไปนะฮะ มีแอร์หลังแล้วก็ตัวพรมนะครับลาย diamond cut นั่นเองนะครับสีแดงมาเลยแหละ นะครับมีแอร์แล้วก็มีพรมติดเพิ่มเติมมาให้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะรายละเอียดก็คือตามนี้เลยแล้วก็ตัว โครงสร้างนะครับตัวประตู cab นะครับหัวน็อตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันรายละเอียดเดิมๆนะ หัวน็อตรายละเอียดเดิมๆไม่มีชนหนักด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะเพราะว่าตัวโครงสร้างเนี่ยเรา เราดูมาแล้ว ดึงยาก เราต้องหาที่ดึงก่อน คือที่ผมดึงยากไม่ใช่แล้วผมตัดเล็บมาจิกแล้วมันเจ็บอ่ะนี่ นะครับเม็ดอาร์คเดิม นะเม็ดอาร์คเดิมๆเลย นะครับโครงสร้างสวย นะโอเคไปดูกันต่อนะครับพวกตัว body ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเดิมนะสีเดิมกระจกบานหลังก็ part เดิมมีไฟเบรก นะครับ ล้อสเปคเดียวกันนะครับพวกตัว แชสซีตัวรถอะไรพวกนี้ก็คือไม่มีสนิมนะฮะเห็นได้เลยตามนี้ นะสำหรับคันนี้นะครับ อ่า ไปกันต่อนะครับดูต่อกระบะท้ายมีตัวกันกระแทกท้ายนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือในทุกรุ่นก็จะมีอันนี้ ตัวกันกระแทกฝาท้ายนั่นเองนะครับที่เขามีให้นะแล้วก็ตัวไฟนะครับไฟเนี่ยโคมเดิมนะด้านซ้ายนี่คือไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอ่านี่สวยๆเลย คำว่านาวาร่าตัวหนังสือติดอยู่โลโก้นะครับเดิม ตัวรุ่นนะครับแล้วก็คันนี้ไฟด้านขวาโคมเดิม นะ อ่ะเปิดท้ายให้ดู อ่ะมาดูใกล้ๆนะครับ ด้านด้านหลังนะครับสะโพกซ้ายหัวน็อตนี่ไม่ไม่เคยถูกถอดนะไม่เคยถูกไขเลย นะครับ ตัวแนว body นะครับด้านท้ายนี่ก็คือก็รายละเอียดเดิมๆฝาท้ายนี่ก็เดิมนะครับน็อตไม่มีไขไม่มีถอดนะครับ หัวน็อตนี่ก็เดิมๆเหมือนกัน นะ อ่า น่าใช้น่าใช้ นะครับ อ่าดูด้านขวากันต่อนะครับตัวเหลี่ยมสัน body โครงสร้างนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับล้อเรือสเปคเดียวกัน นะอันนี้ได้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะ ได้เป็นกุญแจรีโมท อ่ะฝั่งนี้ก็ตัว body โครงสร้างตัวรถนะครับโครงสร้างตัวรถก็เดิมๆตามนี้เลย น็อตไม่มีไขไม่มีขยับ นะฮะ จุดแต้มสีมาร์ค คิว ซี ต่างๆนะครับรายละเอียด ตัวรถนะครับเดิมนะครับตัวแผงประตูด้านในนะครับอันนี้ เดิมๆเลย ส่วนฝั่งคนขับนะครับกระจกก็ part เดิมนะอันนี้ part เดิมบอ body ตัวโครงสร้างตัวประตูก็เดิม ไม่มีอะไรมากนะครับเหลือแค่เอาไปสปาเท่านั้นเองนะครับนี่ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยแล้วก็นี่ ตัวเพจนะครับ เพจรถอยู่ตรงนี้ซอกเสา A เสา A ด้านหน้านะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับ เลขไมล์นะครับ สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับนี่คือไมล์แท้นะไมล์แท้ๆเลย นะครับ อ่านะครับพวงมาลัยก็เดิมๆจากโรงงานนะครับสามก้านนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ อันนี้เครื่องเล่นวิทยุคือมันใช้งานได้ปกตินะ อ่าใช้งานได้ปกติเลย นะครับใช้งานได้แอร์ก็ถือว่าเย็นอยู่นะไม่ใช่ไม่เย็นนะ นี่เพิ่งเปิดแป๊บเดียวแอร์ยังฉ่ำเลยนะครับก็ถือว่าระบบโดยรวมระบบไฟนะครับอะไรพวกนี้ก็คือทำงานปกติ นะ ไฟส่องแผนที่นี่ก็ใช้งานได้ปกติที่บังดงที่บังแดดกระจกมองหลังก็สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดโอเค เดี๋ยวดูห้องเครื่อง นะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อ อ่ามาดูกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอันนี้คือมันยังไม่ได้ล้างนะ อันนี้ให้ดูก่อนว่ามันยังไม่ได้ล้าง อ่ารายละเอียดเดิมๆตามนี้เลยนะครับพวกตัวโครงสร้างนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีการไขไม่มีการถอดนะ แก้มขวานะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ก็คือเดิมๆนะ นี่ผมต้องบอกเลยว่าผมยัง อันนี้เขาหุ้มอะไรไว้เนี่ยหุ้มเนี่ยเหรอ อันนี้คือดิบมากบอกเลยนะครับรถมันยังไม่ได้ปรับสภาพ นะเขาน่าจะหุ้มอะไรไว้แหละนะแล้วก็คานหน้าพวกนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยนะ เนี่ย รายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะครับด้านซ้ายนะครับ แก้มซ้ายหัวน็อตคานซีลอะไรพวกนี้เดิมจากโรงงานเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีถอด นะ ตัวฝากระโปรงเองเนี่ยก็นี่เป็น part แท้จากโรงงานนะครับปั๊มคำว่านิสสันอยู่ตรงนี้ นะสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์มอกนะครับติดอยู่ครบนะครับก็คือ part เนี่ยออกมาจาก ศูนย์ออกมาจากโรงงานเลยแหละ นะครับก็ประมาณนี้นะรายละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับ Nissan navara นะครับ Open Cab สองจุดห้า อี นะครับปีสิบเก้าไมล์ สามหมื่นห้าพัน ราคาเราเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าส่งก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพัน นะครับ เท่านั้นเองนะก็สนใจไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากอีกทีหนึ่งนะฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรถเข้ามาจากทาง channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ